อันนี้คือที่พักของเรานะ แคมป์คัพด่านช้าง วันนี้จะพาไป ชมบรรยากาศที่พัก ที่อยู่ติดกับเขื่อนกระเสียวนะ อ่างเก็บน้ำกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะ อันนี้เป็นทางเข้าที่พักของเรานะ มาด่านช้างครั้งนี้เราพักที่แคมป์คัพด่านช้างนะ ก็เราเห็นเขาโปรโมทใน Facebook ก็เป็นที่พักที่เปิดใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะ ก็จะพามาดูบรรยากาศของที่พัก ที่เปิดใหม่นะ แคมป์คัพด่านช้าง เพราะเส้นทางมาก็ต้องตั้ง GPS มาเลยนะ พอมาถึงจุดนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะ เนี่ยขวามือเป็นอ่างเก็บน้ำกระเสียวนะฮะ แล้วก็ซ้ายมือด้านหน้านี้เป็นที่พักของเรานะ แคมป์คัพด่านช้าง เนี่ย เรามาในวันที่ 18 เดือนตุลาคมปี 67 นะ มาในวันศุกร์นะ คนก็อาจจะน้อยหน่อยนะ ที่นี่เขาจะมีร้านกาแฟด้วยนะ เดี๋ยวเอาไว้เราจอดรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศของที่พักนะ นี่ให้ดูเส้นทางนะ เส้นทางที่เข้ามาแบบง่ายๆเลยนะ ที่จอดรถเขาก็โอเคเลยอะเยอะดี เนี่ย เดี๋ยวเราขอจอดรถแล้วเราขอไปติดต่อที่พักก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศของที่พักนะ ถึงแล้วนะ ที่พักของเราในคืนนี้นะ แคมป์คัพด่านช้าง โหบรรยากาศดีมากนะฮะ อันนี้เป็นที่จอดรถนะ ที่จอดรถเขาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็จริงแล้วอะเมื่อกี้เราเดินไปเช็คอินมาแล้วแหละนะ แล้วก็ที่จอดรถก็จะมีอยู่ข้างๆบ้านก็มีนะ เราจะพาเดินดูบรรยากาศก่อนนะ พอเราจอดรถเสร็จนะ เราก็มาติดต่อเช็คอินที่จุดนี้นะฮะ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุด คาเฟ่นะ เป็นคาเฟ่ คาเฟ่เขาเปิดถึง 6 โมงเย็นนะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะ ที่นี่ ก็คือพร้อมนะ มีคาเฟ่ให้นั่งเล่น แล้วก็มีอาหารให้สั่งรับประทานนะ พักในที่เดียวจบครบเลยนะ จุดเช็คอินของเขาจะอยู่ในคาเฟ่นะฮะ เวลาเปิดของคาเฟ่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะ ติดต่อสอบถามที่พัก 0841942914 นะ แคมป์คัพด่านช้าง พาไปดูบรรยากาศด้านในคาเฟ่นะ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะฮะ เมื่อเราเช็คอินเสร็จเราก็จะได้กุญแจนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศคาเฟ่หน่อย เขาจัดได้น่ารักมากเลยนะ เนี่ย มีที่นั่งถ่ายรูปแบบ น่ารักเก๋ๆนะ เนี่ยคาเฟ่แล้วก็ วิวของเขาจะเป็น วิวของ อ่างเก็บน้ำนะเป็นวิวของอ่างเก็บน้ำกระเสียวนะ ไม่แน่ใจว่าเราพูดผิดไหมเขื่อนหรืออ่างไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ น่ารักนะ จุดเช็คอินเช็คเอาท์อยู่ในคาเฟ่นะ เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศรอบๆที่พักก่อนนะ แล้วเราจะพาเข้าไปดูที่ห้องพักของเรานะ ออกจากจุดเช็คอินออกจากคาเฟ่ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารแคมป์คัพนะฮะ เปิดตั้งแต่ 10 โมง ถึง 4 ทุ่มเลยนะฮะ หยุดทุกวันพฤหัส จะเป็นประมาณห้องสัมมนาแล้วก็ ห้องอาหารนะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องสัมมนา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร สามารถสั่งอาหารรับประทานได้นะฮะ ถ้าเรามาพักที่นี่ เนี่ย ก็ไม่ต้องออกไปด้านนอกเลยอะ เนี่ย ถ้าบรรยากาศดีมากๆเลยนะ นั่งชมวิว เขื่อนกระเสียวได้แบบเพลินๆนะฮะ วิวดีด้วยนะ อันนี้เป็นที่นั่งรับประทานหมูกระทะในตอนเย็นนะ มองไปก็จะเห็นวิวของอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวเราพาเดินไปดู บ้านพักของที่นี่นะฮะ เรามาในวัน ศุกร์ที่ 18 เดือนตุลาปี 67 นะ มาถึงก็เวลาประมาณสักบ่าย 3 โมงนะ ที่นี่เขาน่าจะเปิดใหม่ได้ ประมาณสักปีนี้นะฮะ ยังใหม่อยู่เลยอะ ข้างบนคาเฟ่นี่ขึ้นไปดูวิวได้ด้วยนะ เดินดูบรรยากาศของบ้านพักนะ อันนี้เป็นบ้านพักแบบเปิดหลังคานะ บ้านพักแบบเปิดหลังคามีสองหลังนะ หลังแรกติดกับคาเฟ่ อีกหลังหนึ่งนะฮะ หลังนี้นะที่เราจองนะ เราจองหลังนี้ 4-01 นะ หลังนี้ บ้านพักแบบเปิดหลังคา เอาไว้เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับมาให้ดูบรรยากาศบ้านพักนะ แล้วก็จอดรถได้ตรงนี้เลยนะ ตรงข้างบ้านเลยนะ เนี่ย ราคา 1,000 บาทนะ ราคาบ้านพักแบบเปิดหลังคา 1,000 บาท ตรงนี้จะเป็นบ้านแบบหลังเล็กนะฮะ 3-02 นะ เป็นบ้านหลังเล็ก มีสองหลังเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็น 3-01 ตรงนี้จะราคา 1,500 บาทนะ และก็อยู่ใกล้ๆกัน คือเขาก็จะมีที่จอดรถข้างบ้านทุกหลังเลยนะ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะ บ้านหลังใหญ่ ถ้าเหมาหลังเลยเนี่ย จะพักได้ 10 คน ราคา 5,000 บาทนะ แต่ถ้าไม่เหมาหลังนะ เขาก็จะมีแบ่งให้พักเป็นห้องอ่ะ ชั้น 2 มี 2 ห้อง ชั้นล่างจะมี 2 ห้องนะ ราคาก็จะ แตกต่างกันไปนะ จะมีราคา 1,500 บาท 1,800 บาท อยู่ที่จำนวนคนเข้าพักนะ 1,500 ก็มี 2 คน 1,800 ก็อาจจะพักได้ 3 คนอะไรประมาณนี้นะฮะ บ้านแบบนี้เขาจะมีอยู่ 2 หลัง ส่วนจุดนี้จะเป็นจุดบริการห้องน้ำของคนที่มา พักเต็นท์นะฮะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูโซนที่เป็นเต็นท์นะ เนี่ยห้องน้ำ พามาดูห้องน้ำหน่อยนะ ห้องน้ำของคนที่พักเต็นท์ เต็นท์เขาจะเป็นเต็นท์แอร์นะฮะที่เนี่ย เป็นแคมป์ ก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ เป็นห้องน้ำหญิงนะฮะแบบนี้เป็น ยองๆ2ห้องแล้วก็ เป็นแบบชักโครก1ห้องแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำด้วยมี3ห้องนะฮะ ผู้หญิงมี3แล้วก็ ห้องน้ำชายก็น่าจะมี3ห้องเหมือนกันนะ โอเคเลยอ่ะดูใหม่ๆดูสะอาดนะแบบนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถของคนที่พักเต็นท์นะ และราคาเต็นท์นี่จะต่างกันนะเนี่ยดูจาก ทรงของเต็นท์ด้านหลังนะ สองหลังเนี้ยบันนี่เนี่ยจะราคา 1,800 บาทนะ สองหลังเนี่ยนะหลังหนึ่งหลังสองเนี่ยหลังหนึ่งหลังสองบันนี่เนี่ยจะเป็นราคา 1,800 บาทส่วนไอ้บัดดี้เนี่ยบัดดี้2กับบัดดี้1นี่จะเป็น เต็นท์แบบราคา 1,500 บาทนะก็จะแคบกว่า บันนี่นิดนึงนะฮะ ราคา 1,500 กับราคา 1,800 เป็นเต็นท์ติดแอร์ทั้งหมดเลยนะ วิวอ่างเก็บน้ำนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในเต็นท์ เราไม่ได้เปิดให้ดูนะ ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่กล้าเปิดของเขานะ ก็โอเคนะแล้ววิวข้างหลังก็เป็นวิวของภูเขา วิวสวยดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศห้องพักของเรานะ เราจองมาเป็นบ้านเปิดหลังคาห้อง 4-01 นะฮะ อันนี้สามารถจอดรถได้นะ รถเล็กนะ พามาดูบรรยากาศของบ้านพัก นะ ก็มีที่นั่งรับประทานอาหารนะ นี้ก็เป็นประตูทางเข้า อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในห้องนะ ก็เป็นเหมือนเป็นแบบสามเหลี่ยมนะเป็นเตียงนอน เตียงนอนน่าจะประมาณสัก5 ฟุตเนาะ6 ฟุตนะฮะเตียงนอน6 ฟุต ไม่มี ตู้เย็นให้นะฮะ มีเก้าอี้สนามให้2ตัวแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นแบบ หลังคานี่แบบเปิดหลังคา ถ้าเปิดหลังคาต้องมีคนมาช่วยเปิดนะ แล้วก็ดันขึ้นนะฮะ พอเปิดหลังคาออกมานะ เนี่ยวิวสวยเลยอะ่ะ เมื่อกี้ต้องไหว้วานให้น้องเขาช่วยนะ เปิดคนเดียวไม่ได้เลย มีมุมนี้ด้วยนะ มุมนั่งเล่นถ่ายรูปหน้าบ้านนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของห้องน้ำหน่อยนะ อยู่นอกบ้านนะ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ พอประมาณนะ ไม่ได้กว้างมากนะฮะ ก็มีเก้าอี้ให้2ตัวนะ เก้าอี้สนาม นั่งชมวิวนะ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านที่เราเปิดหลังคาแล้วนะ ย้ำอีกทีนะ อุปกรณ์ก็คือจะมี ชุดอาบน้ำให้นะ มีผ้าเช็ดตัว ตรงนี้ถ้าเรามาคนเดียวก็ให้น้องพนักงานมาช่วยเปิดได้นะฮะ ต้องเปิด2คนนะ จะเป็น <laughs> ยากันยุงมีให้ มีน้ำให้ ที่นี่ไม่มีตู้เย็นให้นะ มีแอร์ให้นะ ไม่มีตู้เย็น แต่มีร้านอาหาร มีคาเฟ่บริการ ไม่มีอาหารเช้าให้ แต่เขาจะมีคูปองเครื่องดื่มให้2แก้วนะฮะ เครื่องดื่มเราจะรับตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะฮะ ก็ให้ห้องละ2แก้ว ซึ่งก็ไปรับที่คาเฟ่ไปสั่งได้เลยนะ เหมือนเราสั่งกาแฟกินปกตินะ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศของวิวด้านบนนะ อันนี้เป็นวิวด้านบนของบ้านพักแบบเปิดหลังคานะ ถ้าเป็นบ้านหลังเล็ก 1,500 นี่จะไม่มีวิวด้านบนนะ ด้านหลังภูเขา ก็เห็นวิวชัดเจนดี เช้าๆก็มีที่นั่ง จิบกาแฟชมวิวอยู่ด้านบนนะ
อันนี้ก็ได้นะ อ๋อนี่ของเขา
โอเคนะนี่คือบรรยากาศของ Camp Cup ด่านช้างนะก็บรรยากาศดีมากนะเป็นบ้านเปิดหลังคา ราคา 1,000 บาทนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ